ทุ่มจ้ะพี่น้อง เลิกงานท้องฟ้าสีแดง ไม่มีแสงเหนือไว้วันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะมีแสงเหนือ แต่ยายพรบ่ได้เบิ่งพี่น้อง แต่มื้อนี้มีแสงพระอาทิตย์เด้บ่แม่นแสงเหนือ ตอนนี้สามทุ่ม สามทุ่มห้านาทีนะคะ เลิกงานกำลังเดินทางกลับบ้านค่ะพี่น้อง เบิ่งแสงอาทิตย์ มันจะมีแสงเหนือบ่มื้อนี้เมื่อคืนน่ะมีแสงเหนือ เขาบอกมีแต่สามทุ่มบ่ได้ฮอดห้าทุ่มบ่ได้ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกดินไม่ใช่แสงเหนือหรอก แสงเหนือมันจะต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ อ่ามันจะอยู่ทางนี้พี่น้อง แสงเหนือ จักเหนือบ่เหนือเด้อจักเขียวบ่เขียว พี่น้องเอ้ย แต่แสงอาทิตย์ก็งามคือกันนั่นล่ะ แสงอาทิตย์ก็สวยค่ะ รถกำลังมา ค่ะ coming โอ้ยแต่เป็นบ้านเฮานี่เขาไปเลยดิพูนพี่น้องรถอยู่ไกลๆพูนนะอยู่ตั้งไกลคุณชายข่อยบ่ไป คือแบบว่าให้เขาไปก่อนนะนะ เขาใจเย็นมากเลยเด้อขับรถนะเป็นข่อยกันไป เอาบ่ไป รอให้เขาไปก่อน <laughs> รถก็มีคันเดียว ไม่มีรถค่ะ กลับบ้านกลับบ้านเลิกงานแล้วก็กลับบ้านมื้ออื่นก็เฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งค่ะ ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปหยุดจันทร์อังคารนะคะ แล้วก็ทำอีกทีพุธพฤหัสศุกร์ ชีวิต เมืองนอกพี่น้อง ทำงานแบบบ่แม่นแบบว่า ก็อิหยังก็บาง คันคันทำงานอัน ไอ้นั่นนะ ทั่วไปเนาะเขาเจ้าก็สิเข้างานแปดโมงเลิก สี่โมงหยังประมาณนี้ห้าโมงประมาณนี้ อันนี้ทำงาน อันนี้มันเป็นกะสองกะเลยล่ะ ควบสองกะเลยล่ะ อันดูแลคนแก่แม่พี่น้อง เข้าเช้า พักสองชั่วโมงบ่าย บ่ายสองฮอดบ่ายสามแล้วก็ เข้าบ่ายสามฮอดสามทุ่ม ก็คือควบสองกะเลย แต่ว่า เฮาเฮ็ดระยะเฮาเฮ็ดสองมื้อแล้วก็หยุดสามมื้อแล้วก็เฮ็ดสองสามมื้อหยุดสองมื้อจั่งซี้นะ มันเป็นตารางงานยาวเฮาก็ได้หยุดยาวพี่น้องเอ้ย ดีอย่างเสียอย่างโอ้ยสวยงามพี่น้อง เบิ่งแหน่ ท้องฟ้าสวย สวยงาม สวยงามยามค่ำคืนเนาะพี่น้อง สามทุ่ม สิ้นเดือนแล้วพรุ่งนี้ก็เป็น หน้าใบไม้ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วซัมเมอร์วันนี้วันที่สามเอ็ดพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกันยา สวยงามค่ะพี่น้องดู สวยสวยเนาะ งามคักตรงนี้ ท้องฟ้าขอบฟ้าสีทองแหม่ อุ้ยสวยจริงๆเลยเนี่ย สวยมาก ถ้าเป็นช่วงสองเดือนที่แล้ว มันก็จะสว่างเนาะทุ่งนา มันก็จะแบบ มันก็สิสว่างไหมพี่น้องท้องฟ้าแดงๆมันก็สว่างตอนนี้ มันเริ่มมืดแล้วค่ะ พี่น้องคะ โอ้ยสวยงามมาก งามไหมพี่น้อง สวยจ้า ไปแล้วพี่น้องคลิปสั้นๆ มาฝากแค่นี้ละจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า